สวัสดีครับ วันนี้มาดูรีวิวของ Smartwatch ตัวล่าสุดนะครับจาก Motorola นะครับก็คือ Moto 360 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แล้วก็มีกระแสตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ จากผู้ใช้ทั่วโลกนะครับ เนื่องจากตัวนี้ก็เปิดจำหน่ายภายในไม่กี่ชั่วโมงก็เกลี้ยงนะครับ และตอนที่รีวิวอยู่ก็ยังคงโซเอานะครับ ทำให้ตัวนี้ก็ยังคงหาซื้อได้ค่อนข้างยากอยู่ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ หน้าจอนะครับขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์แบบทรงกลมนะเป็น circular รันบน Android Wear นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัว TI OMAP สาม นะครับ แล้วก็รองรับ Wireless Charging นะครับ กันน้ำแล้วก็ Built-in ตัว Heart Rate Sensor ครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับสายหนังนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้เป็นสี gray นะครับ เป็น Limited Edition มาด้วย นะครับ ก็มาดูนะครับว่าแกะกล่องข้างในมีอะไรบ้าง ครับสำหรับตัวแพ็กเกจของ Moto 360 นะครับ ก็จะเป็นทรงกระบอกอย่างที่เห็นนะครับ เมื่อแกะกล่องภายในเนี่ยก็จะพบกับ นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวนาฬิกานั่นเองนะครับ ตัว Moto 360 นะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมภายในอื่นๆนะครับ ก็จะมีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวแท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ซึ่งจะใช้ซึ่งจะรองรับกับตัว Moto 360 เลย ต่อมาก็จะเป็น wall charge นะครับ เป็น wall charge micro ยู เอส บี ตัวนี้ก็เป็นหัวที่ใช้กับบ้านเราได้เลยนะครับ เป็นหัวมาตรฐาน แล้วก็มีตัวคู่มือนะครับ ว่าใช้งานเบื้องต้นนะครับยังไงนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไปหาอ่านในตัว ออนไลน์ manual ได้เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับดีไซน์ของ Moto 360 นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบทรงกลมนะครับ หน้าจอซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้าหก นิ้วนะครับ ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ประมาณ สี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับสำหรับหน้าปัดก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับ นาฬิกาข้อมือทั่วไปนะครับ ปกติก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เวลายกข้อมือขึ้นมามันก็จะโชว์อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะสามารถกดปุ่ม power ที่อยู่ด้านข้างก็ได้นะครับ หรือเปรียบเทียบได้กับ เม็ดมะยมนะครับ บนนาฬิกานั่นเอง ตัวหน้าปัดนะครับ ก็แสดงผลนะครับ จะมี notification นะครับ ถ้ามีนะครับ ตัวนี้คุณสามารถแตะได้เลยนะครับ แล้วก็ หรือจะสัมผัสค้างไว้เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าปัดก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกประมาณ หก แบบ ด้านดีไซน์ต่อนะครับ ก็ตัว case body นะครับ เป็น stainless steel ทั้งหมดนะครับ โดยส่วนล่างเนี่ยก็จะมีตัว เซ็นเซอร์นะครับที่ใช้สำหรับ วัด heart rate นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เวลาใช้งานก็สามารถกดใช้งานจากฟีเจอร์เครื่องได้เลย ตัวสายก็ไม่ยาวมากนะครับ สามารถใส่ได้ไม่ยาก ซึ่ง ตัวสายก็จะทำมาจากตัวหนังแท้นะครับ ผลิตโดย Horween นะครับ เช่นเดียวกับฝาหลังของ Moto X รุ่นใหม่นะครับ ก็ผลิตโดยบริษัทเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้นะทำให้การยืดหยุ่นความทนทานอะไรเงี้ยค่อนข้างดีมากนะครับ สำหรับ Moto สามหกศูนย์ ก็กันน้ำนะครับ ได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ สามารถใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ทั้ง ด้านของอ่า ใส่ตากฝนล้างมือหรืออ่าแม้กระทั่งใส่ว่ายน้ำแบบตื้นๆก็ทำได้นะครับ แต่การ ลงน้ำที่แบบลึกประมาณเมตรขึ้นไปเนี่ยก็ คงจะต้องระวังนิดนึงนะครับ และห้ามลงทะเลเด็ดขาดนะครับ พังนะครับ สำหรับฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ก็จะ อยู่บนตัว Android Wear นะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับบนทั่วๆไป อย่าง Message นะครับ จะมีแจ้งเตือนก็สามารถอ่านได้จากคร่าวๆนะครับ แล้วก็ทำการ swipe เพื่อการดูบนมือถืออีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Open on Phone ถ้าไม่ดูก็ ปาดกลับนะครับ ถ้าต้องการใช้ Google Now เนี่ยก็ทำการ นะครับ กด Double Tap มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ก็ทำการ Search อะไรปกตินะครับ How is weather now นะครับอย่างต้องการทราบสภาพอากาศก็ทำการสั่งงานได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาให้นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการใช้ Google Now ก็ทำการ swipe ขึ้นนะครับ ก็จะเจอเมนูการใช้งานต่างๆนะครับ จะมี Take a Note นะครับ ก็คือใช้ตัวเสียงเนี่ยครับ แล้วก็ทำการโน้ตแล้วมันจะขึ้นบนมือถืออีกทีหนึ่งนะครับ มี Remind นะครับ มี Show me my step ก็คือมีฟีเจอร์นับก้าวนะครับ ตัวนี้รองรับ Pedometer นะครับ ก็คือมีเซ็นเซอร์นับก้าวในตัวนะครับ ก็มันก็จะโชว์นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา ทำการเดินเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีส่วนของ Navigate นะครับ สามารถ สั่งงานนำทางได้เลยนะครับ จากบนกูจากบนอ่า Moto สามหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นในรูปแบบสมมุติว่าต้องการนำทางไป Central World ก็พูดแนวๆว่า Navigation to Central World นะครับ มันก็จะทำการ วางแผนแล้วก็ทำการอบอกเส้นทางให้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกคร่าวๆครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟน Android อีกที แล้วก็มี Set Timer นะครับ มี Stopwatch นะครับ Set Alarm ได้นะครับ ส่วนเมนู Setting ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับในส่วนของตัวความสว่างของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ถ้าทั่วไปก็ปรับแบบ auto ก็โอเคนะครับ หรือจะปรับได้สูงสุดได้ที่ ห้า ระดับนะครับ แล้วก็มี Ambient Screen นะครับ มีโหมด Airplane นะครับ Power แล้วก็ Reset นะครับ ก็มี About นะครับ ก็เป็น Moto 360 นะครับ เป็น Software Version ก็เป็น สี่จุดสี่ ดับเบิลยู นะครับ ก็คือ Android Wear นะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตนะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Android Wear ได้เลยนะครับ ส่วนตัว MyStar ก็จะมีแอปพลิเคชันแบบ built-in ภายในนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Fit นะครับ มีตัว Fit ก็คล้ายๆเป็นแอปที่ดูนะครับ ตัว Step นะครับ อย่างที่โชว์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มี Heart Rate ครับ ตัวนี้สามารถวัดการเต้นของหัวใจได้นะครับ แบบ Real Time เลยนะครับ เวลาใช้งานก็ต้องใส่ข้อมือนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็จะคล้ายกับกลุ่ม Samsung Gear นะครับ หรือรุ่นอื่นที่สามารถทำฟีเจอร์แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งการวัดก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วมันจะมีเมนูที่ขึ้นแบบเป็น Real Time ให้เลยนะครับครับ เมื่อวัดแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถแตะนะครับ เพื่อทำการวัดได้เลยนะครับ เมื่อวัดเสร็จก็จะมีนะครับ ขึ้นมานะครับ อย่างที่เห็น แล้วก็จะมีให้ตั้งค่านะครับ ว่าต้องการ daily step goal ก็คือต้องการให้นับก้าวเดินวันละกี่ก้าวนะครับ ประมาณนี้นอกจากนี้ก็จะมีตัววัด heart rate ครับ ตัวนี้เป็นค่อนข้างจะเป็นตัวที่วัด real time เลยนะครับ สมมติเวลาออกกำลังกายอยู่ก็สามารถใช้ตัวนี้แบบ stand alone ได้เลยนะครับ ที่เห็นก็คือตัวนี้ก็จะวัดค่อนข้าง real time นิดนึงนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ ยู ไอ สวยซะด้วย ก็จะมีแสดงข้อมูลเล็กน้อยนะครับนอกจากนี้คุณสามารถใช้ Moto 360 เป็น Remote Shutter ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้งานแบบร่วมกับกล้องนะครับ สามารถกดถ่ายตรงนี้แล้วก็ทำการแชะได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สาม วินาทีนะครับ สำหรับ Moto 360 นะครับ เช่นเดียวกับบน Android Wear device รุ่นอื่นนะครับ การใช้งานครั้งแรกก็ต้องทำการลงแอปพลิเคชันตัว Android Wear ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับจัดการนะครับ เช่นเดียวกับของ Gear Manager ของ Samsung นะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลของตัว device ที่ทำการ connect นะครับทำการ pairing แล้วก็สามารถดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีรวมถึงการ browse นะครับ ตัว suggest นะครับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้งานร่วมกับ Android Wear ได้นะครับ ก็มีให้เลือกโหลดหลายตัวอยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ก็จะมีเมนู Setting ต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้ ซึ่งเมนูที่น่าสนใจก็คือตัว Mute App นะครับ ตัวนี้ทำการตั้งค่าเพื่อไม่ให้มันโชว์ notification บนตัว Moto 360 หรือ Android Wear ตัวอื่นๆนะทำให้กินแบตเตอรี่น้อยลงนะครับ อย่างตัวไหนที่เราเช็คกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ อย่าง ไลน์ อย่าง Gmail นะครับ หรือโซเชียลอื่นๆเนี่ย เราสามารถเลือกให้มันไม่ต้องตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนพวกเมนูตรงนี้ก็สามารถเลือกนะครับตัวแอปพลิเคชันที่รองรับได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าแต่ถ้าเป็น default ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่แพ็คมากับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ Moto สามหก ตัว Moto 360 นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลงได้เหมือนก็คือ Moto Connect นะครับ ตัวนี้คุณสามารถ setting จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ทาง Watch Face นะครับ ตัว Wellness Profile ซึ่งตรงนี้ก็จะเก็บข้อมูล Fitness นะครับ ก็คือพวก Heart Rate นะครับ หรือนับก้าวเดินต่างๆ ก็มาดูนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีการวัดด้วยนะครับว่า จี พี เอส ตัวทางสุดท้ายอยู่ตรงไหนนะครับ ก็แสดงข้อมูลแบตเตอรี่ด้วย ตัวนี้คุณสามารถ customize ได้นะครับ ว่าจะเอาหน้าปัดสีอะไรยังไงนะครับ ก็อัพก็สามารถ customize ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับสำหรับ Moto 360 ก็เป็น Smartwatch Android Wear รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากครับ เนื่องจากรุ่นนี้มีดีไซน์ที่หรูหรานะครับ เรียบง่ายแล้วก็ได้รับความสนใจมาอย่างยาวนานนะครับ อย่างตอนที่รีวิวอยู่นี่ก็ขึ้นว่า sold out นะครับ ก็คือขายหมดเกลี้ยงครับ ทั้งหน้าเว็บอออนไลน์ของ Best Buy นะครับ ของ Play Store หรือหน้าเว็บของ Motorola เองก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ คือยังไม่สามารถสั่งซื้อได้ในตอนนี้ สำหรับ Moto 360 มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีดำสนิทนะครับ แล้วก็สีเทาเข้มนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสีดำอยู่เหมือนกัน สายก็เป็นสายหนังแท้นะครับ เป็น default เลย ส่วนสายเหล็กนะครับ เป็นสายโลหะ ตรงนั้นต้องรอปลายปีนะครับ แล้วก็ซื้อเพิ่มในราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ สองพัน กว่าบาท ส่วนตัว Moto 360 เองก็สามารถซื้อได้นะครับ ในราคาที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดพัน นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ถ้าส่วนเรื่องภาษีเรื่องการส่งมาเมืองไทยก็แล้วแต่นะครับ วิธีการของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะหิ้วมายังไงนะครับ ส่วนคู่แข่งของรุ่นนี้ก็จะมี แอล จี G Watch R นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนั้นก็จะดีไซน์รูปแบบคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนั้นจะมี Chronograph นะครับ ก็จะคล้ายยิ่งคล้ายกับนาฬิกาข้อมือที่วางจำหน่ายในตลาดนะครับ อย่างแบรนด์ต่างๆทั่วไปมากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วน Gear S นะครับของ Samsung ก็ตัวนั้นก็จะเป็น Smart Watch อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวนั้นจะเป็น Full Function นะครับ รันด้วยรันเป็น โอ เอส ของตัวเองสามารถพิมพ์อะไรได้ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ตัวนั้นก็จะเจาะกลุ่มอีกตลาดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็ผมว่าถ้ารอหิ้วมาก็คงต้องรออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ของก็ขาดตลาดอยู่พอๆกับ iPhone นั่นแหละครับ